ว่าในงานในเฮือนนี้เนาะมันเดี๋ยวสมบูรณ์นะเฮาก็สิจ่ายเงินค่าสร้างเนาะสำหรับการเฮ็ดเฮือนตัวนี้บัดนี้เหลือแต่งวดใหม่ก็คือตัวเฮาสิโบกเนาะ แต่เฮาสิจ่ายนำดังแต่ว่างวดนี้เฮาต้องจ่ายเขาเจ้าไป อ่าที่งวดยังเหลือเนาะแม่นทั้งหมดนี่แม่นสามล้านห้าแสนกีบหรือประมาณสามร้อยห้าสิบเหรียญเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเฮาสิไปรับเงินแต่ว่ามันมันอาจสิสิบ่ทันเฮาก็เลยสิจ่ายแล้วก่อนแต่สามร้อยเหรียญเนาะ อ่าก็สวัสดีและก็สบายดีทุกๆท่าน สบายดีสุผู้สุคนเด้อพ้อกันอีกเช่นเคยเป็นมื้อที่สิบสอง มาติดตามอีกเช่นเคยพี่น้องสบายดี มาติดตามก่อสร้างบ้านให้คุณยายอีกเนาะสำหรับมื้อที่สิบสองแม่นถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องแล้วบ่ได้เนาะ แล้วเบิดบาดนี้เอาสร้างเพิ่นใส่เรียบร้อยมุ้ง ใส่ตะนางเฮือนครัวเนาะ อ่าประตูทางนอกบ่แม่นบ่มีเด้อเนาะทุกท่านประตูทางนอกเฮือนครัวแม่นบ่มีเนาะแต่ว่าเราใส่ใส่ทางในเข้าไปเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ สร้างเพิ่นพวมใส่ประตู ทางใน เฮ็ดเป็นห้องเดียวแล้วก็ออกมาเป็นประตูเฮือนครัวเลย ออกมานี่ก็เป็นเฮือนครัวเลย ใส่เด็กเรียบร้อยมุงแล้วเรียบร้อย แล้วแล้วเนาะ
สามสิบปลาย สิบปลายแม่ ประมาณล้านห้า
แล้วบ่ล่ะมุงแล้วบ่ล่ะพี่น้อง เรียบร้อยเสร็จสิ้นเนาะ มีแต่ ต่อไปบัดนี้มีแต่ <coughs> เฮาจะให้เพิ่นโบกต่อเนาะ จะให้สร้างโบกต่อ ซึ่งว่าเฮาก็ยังได้ร่วมกับสร้างอยู่ว่าเพิ่นสิ
นอกในนะและในทั้งนอกทั้งในเบิด
เอาหลายปานใด หลายปานใดก็
ล้านห้า
ล้านห้า ล้านห้าบ่ค่าโบกนี่
เออนอกในแล้วเบิด
รุดได้เท่าใดสร้าง <laughs>
บอกเรื่องรุดแล้ว
สร้างห้างนี้มันสร้างนี้ยางบ่อเลยเนาะ
เออบ่บ่ บ่เรื่องรุดแล้วบัดนี้ ซึ่งว่าเพิ่นสิได้อยู่ที่ล้านห้าเนาะ ค่าโบก หรือประมาณ เอ่อร้อยห้าสิบเหรียญ แล้วก็ได้ถามเพิ่นร้อยห้าสิบเหรียญซึ่งว่าเพิ่นสิรุดให้ได้เท่าใด
ตลอดสามปีนะ
ก็ยังเบิ่งเนาะ
รุดสองแสนไป
แล้วก็คอยต้องเพิ่มหยังเข้ามาอีกแหน่
ฮะ
ทรายนี่เด้เป็นจังได
มีแต่สายนะ
พูนเลย
พูดแน่
ปูน
พูดเนี่ย เอามาอันนั้น
ปูนจักสอบบัดนี้
อาจารย์ไปจักมาจะสิบสอบก่อนมาจะกึ่ง
สิบสอบเครื่องโตนเนาะ
เออมากึ่ง
ปูนประมาณสิบสอบปูนอีกสิบสอบ
เออเขาจะคอยเอามาเขาอยาก
บัดทรายเด้บัดนี้
ไป
ทรายนี่แม่นแม่นบ่พอแม่นบ่นี่
พอพอเอามาอีก
บ่พอเลยเนาะ
นี่เม็ดเม็ดหนึ่งก็พอ
แมตรหนึ่งคือเท่าไหร่ แสนห้าบ่
อืมอืม
แสนห้าเนาะ แมตรหนึ่งแสนห้าก็ตกอยู่อ่า สิบห้าเหรียญ สิบห้าเหรียญพี่เนาะ แล้วก็ปูนปูนอีกสิบสอบ จะคิดตกเป็นเท่าไหร่เนาะ โอเคถือว่าเดี๋ยวสำเร็จ ต่อไปก็มีตะโบก นี่เราใส่ตะนางใส่เฮือนขั้วให้แล้ว แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าเนาะ แม่ตู่เราไข่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งแล้วก็ เราไข่มาสองสามวันแล้วเนาะ มื้อนี้แม่นเราลุกบ่ได้เรามานอนอยู่เฮือนค่ะเขาเจ้า เดี๋ยวย่างไปเบิ่งแล้วก่อน เรามานอนอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้แม่นเราลุกบ่ได้ ซึ่งบ่าวกี้ก็ ได้บอกกับอันผู้เราอยู่นำนะว่าให้ให้เขาเจ้ามาใส่น้ำให้เลย แล้วบ่าวกี้จะออกเงินเองเนาะ ให้เรานอนอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่งแล้วก็ ปลุกเราลุกเลยได้นี่เนาะ แม่เฒ่า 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 เป็นจังไดไข่แห้งบ่นี่ เจ้าไข่บ่แม่เฒ่า
ไข่
เออ กินนะว่าหวานยา
กินเพิ่นยังเอาเลือดมากวด
โอ้เพิ่นเอาเลือดไปกวด
เออเอาเลือดไปกวด เขาก็ซักยาเข็มหนึ่งสั่ง
อ่าไข้แน่แล้วบ่นี่
เบาเลยจักหน่อย
อ่า
มันบ่แม่นว่าสิไข้
เขามันหันหมดมื้อจังว่า
เออ
ไข้อีหลีเนาะจนนอนบ่ได้ จนนั่งก็บ่ได้นะย่อลุกลุกนั่ง มันมีกระดูกมีกระเดี่ยวอันนี้ คือพักหนึ่งสิลุกนั่งนี่ลุกนั่งบ่ได้จักดีคืนนี่คือ
อ่า
แห้งอีหลีคืนนี่
คืออันนี้มื้อนี้นี่ได้บ่ได้ลุกบ่ก็พอได้ลุกอยู่
เออ
มื้อพอได้ย่าง
ให้แพทย์เขาเจ้าใส่น้ำให้เด้อให้แพทย์เขาเจ้าใส่น้ำให้เดี๋ยวค่อยสิจ่ายดอก
นั่นแหละเขาเว้ากับลูกก็ว่าแพทย์หั่นเอาเลือดไปกวดมื้อเช้านี่
อืม
ก็ได้ห้าสิบแล้วเขาซักยาเข็มหนึ่ง
เออเด้อ
เบิ่งแล้วแน่ลูกเอ้ยอีต้นสาดข้อยก็และเป็นผู้แหนมแหนมแหละ
อ่า ไข่อีกสองสามมื้อแล้ว
เออ
เฮิงแน่นะไข้นี่
ไปก็ว่าแล้วมาคอยเขาไปเลยหาเงินแล้วลูกตาลกระตอกกระติบบ่ได้พ้นนะ
อ่า <laughs>
ไปกันพอไฟพอมัน เพิ่นลุกบ่ได้มื้อนี้นะจังว่า
เออมื้อนี้ลูกบ่ได้
เออ
แต่ละมื้อก็ไปนั่งเบิ่งอยู่แต่มื้อนี้
นั่งเบิ่งนำเขาเอาน้ำเอาในให้เขากิน
อ่า แต่มื้อนี้ลูกบ่ได้ อ่า มื้อนี้เราลุกบ่ได้เนาะ
ตัวเองก็บ่ได้วนแหละ ขายไข่หมดดอกหมดแดงไปหาขายอันนั้นอันนี้พอได้ซื้อกินลูกเอ้ยตามกะทิแตกก็บ่ได้วนนำเพิ่น
เดี๋ยวได้แม่เฒ่าเอ้ยเฮือนเจ้า
เออ
อืม
แล้วแล้วก็ขึ้นนี่แหละ
<laughs> มีแต่สิให้เขาเจ้าโบกต่อบัดนี้ โบกแล้วก็สิทาสีให้
อืม
ให้มันแล้วอันนั้น
ไปก็
อ่า
แล้วก็จะเอาเพิ่นขึ้น
สุดไปเอ้ย
เรือนเพิ่น
สุดแต่ก็เจ็บแหละเออ เราสุดได้งามเออ
กับบ่อนล้างถ้วยล้างบ่วงหั่นแหละบ่อนเพิ่นอันนั้นไว้
เออ สร้างเขาจะว่าจะได้
สามสาม
ฐานสาม เออฐานสามก็ฐานสามมันนะ ละ ไปบอกกับเพิ่นอีกก่อน เนาะพี่เนาะ ก็ค่าโบกนี่เนาะค่าโบกแม่นเพิ่นรูดให้เหลือล้านสาม เอาก็สิลองต่ออีกก่อนว่าสิรูดไหลอีกหรือบ่เนาะ เพราะว่าเราอยากให้เงินเหลือเพื่อจะซื้อของขึ้นเรือนใหม่ให้เราเนาะ อ่ะไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆซะพี่น้อง
โอ้กับเสือเนี่ยละมันคือระหว่าง
ฮะ
บอกว่ามีคือเราเพศละมันคือระหว่าง
<laughs> สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ ใส่ทางใส่ประตูให้คือว่าเดี๋ยวเนาะต่อไปก็แม่นโบก
ไปไปตัวจุ่มไม่มีบอลในรถมึง
จะเสือใส่ยายังเดี๋ยวเอาเบิ่งหาเบิ่งแหน่
ให้แพทย์เพิ่นมาอ่า
เจ็บอยู่หางตา
มากวดมาใส่น้ำให้เนาะ
บ่ได้คันมีแต่เจ็บบ่
ซึ่งมาผลกวดเลือดของเราก็คือเป็นเลือดจาง แล้วก็ไข้หวัด
เป็นไข้หวัด นี่ทายอาตีนี่ผลกวดนี่
ใส่ใส่นะ
นั่นแหละอืมตัวน้อยๆฮะ
อ่านบ่ออกหรอกเนี่ย
บ่กะยาก็กะแปลเองเนาะ
<laughs> อ่า ผลกวดของเราก็ก็คือ มั่วๆ เลือดจางนะตามแพทย์เพิ่นว่า แล้วก็ไข้มีไข้ไข้หวัด
เจ้าก่อนหน้านี้จะกินยาตันเสือบ่ก่อนกินบ่ได้กินบ่
อ๋อแล้วก็กินได้แต่ยากันเสือ
เอาปีบ่หรือเอาหมู
ขมอกขมอก
อะมอก
อ๋อแล้วพอจะมามีเหลือข้าวก็รู้น้อยหนึ่ง
อืม
เรียนแหละ
หนาบ่ทหารอยู่กายเซโนฮะ
อืม แล้วแล้วเนาะแม่ตู้ซักยาไปสองเข็ม แล้วก็ สีแดงๆเนาะให้แพทย์เขาเจ้ามาใส่น้ำให้อีก
อันนี้เห็นหูไปลง YouTube แต่เจ้าบักเขตอันนี้
แล้วก็
อย่าดีหรอก
เอ่อ
เออ
จ่ายค่าบ้านค่ายาไปแล้วเรียบร้อยเนาะเป็นจำนวนเงินแปดสิบห้าพันกีบ เดี๋ยวจะได้ไม่เท่า
โอ้
ซักยาไปแล้วสองเข็ม
สามเป็น
แต่เราสัมผัส
สามเหรอ
เขาสัมผัสจากกระปากนี่ที่
อืม สามสองเข็มหนึ่ง
<laughs> ซักยาไปสองสามเข็ม
มันก็ไม่เก่าละมื้อแลงมื้ออื่นก็ได้
อ่า ก็สินอนได้แล้วมื้อแลงเนาะ
เออก็ได้นอนสบายอยู่
แล้วก็ ให้เขาเขามาใส่น้ำให้ตอนแรกเขาจ่ายเบิดได้แหละเงิน
เออขอบใจล่ะเอ้ย
อืม
โอ้
เขาก็จ่ายเงินไปแล้วเนาะให้สร้างเออให้สร้างว่าให้แพทย์เขาเจ้า แปดสิบห้าพันกีบพี่น้องก็ประมาณแปดเหรียญเนาะแปดเหรียญห้าเก้าเหรียญ จ่ายไปให้ค่าบ้านค่ายาแต่เขาเจ้าสิมาใส่น้ำให้ตอนแรกเพราะว่าบ่าวกี้จะเดินทางกลับก่อนเนาะมันสิอยู่ฮอดบ่ค่ำ
ที่เฮากันนะ
ใส่แต่สร้างเขาเลย
เขาก็เอาผ้าไปส่งเขา
เนาะเฮาก็ มาติดตามในมื้อที่สิบสองอย่างเข้าไปแล้วพี่น้องถือว่าเฮือนซ่านก็สำเร็จ หมุน <laughs> หมุนกล่องถือว่าสำเร็จแล้วเบิดเนาะ บัดนี้เฮาก็ แต่เบิดแล้วเฮาก็สิมาเว้าใหม่เรื่องว่าเฮาจะจะโบกบัดนี้เนาะโบกต่อโบกแล้วเฮาก็สิทาสีต่อซะเฮ็ดให้แล้วเฮ็ดให้สมบูรณ์เลยซะเนาะ เพราะว่าเฮาก็อยากซอยให้เต็มที่ให้มันจบมันงามว่าซั่นซะถึงแบบว่าหลังมันสิบ่ใหญ่แต่ก็อยากให้มันงาม บ่ใหญ่อยู่แต่ก็ให้งามเนาะเฮ็ดให้งามซะ เฮาก็มาสรุปเลยว่า เฮาจะจ้างสร้างโบกต่อนี่เนาะเป็นเงินเฮาต่อได้สุดๆแต่ทำอิฐเพิ่นบอกว่าล้านห้าเนาะเพิ่นก็ลดลงมาให้ล้านสามบาดนี้ลดลงมาให้อีกเหลือเหลือล้านสองเนาะหรือประมาณอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกับ กับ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 ซาวเหรียญ <laughs> หนึ่งร้อยกับซาวเหรียญเนาะ แล้วก็เฮาก็สิได้ซื้อซื้อทรายมาเพิ่มเนาะซื้อทรายมาเพิ่มอีกแล้วก็กับกับปูนอีกสิบสอบสร้างว่าเอาเอาปูนอีกสิบสอบ แล้วก็กับทรายแน่เนาะแล้วก็สิซื้อของอ่าของพัด พัดเทือนเนาะแม่นบ่เออกระดาษทรายน่ะมาพัดมาให้สร้างอีก แล้วก็มา เฮาสิใส่อันนี้เพิ่มเนาะ เพราะว่ามันมันเป็นบางเนี่ยนี่เฮาสิซื้อ เฮาสิซื้อไม้อัดมามาเสริมอีกเนาะซื้อไม้อัดมาปิดไว้ซะ เอ่อแผ่นเดียบแผ่นเดียบพี่น้องซื้อแผ่นเดียบมาปิดเนาะ อ่ะถือว่าแล้วสมบูรณ์เกือบว่าสมบูรณ์นะเอ้าสำหรับแบบว่า ขาเฮาบ่ได้ต่อเนาะอันนี้เฮาสิมาต่อโดยการโบกโบกโบก โบกให้ตื้มซะให้มันแล้วแล้วก็ทาสีพร้อมเนาะ อย่าเผาเบื่อกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ด คลิปนี้ให้สำเร็จก่อน เรียบร้อยเนาะประตูเฮาก็ใส่ดังกะซีเอา เดี๋ยว ใส่ของเอี่ยมเข้าไป
โอ้ยเนี่ยอะไรดิ
มีประตูอัด เกือบเขาใส่ได้ก่อนยังก่อนเนาะ มาแบบนี้ก็เลื่อนขั้วออกไป ปึ๊บ ใส่สร้างซี่อีกเนาะซี่ก่อนนี่เพราะว่าเราจะให้น้ำได้อีก เดี๋ยวใส่ตะนาง แล้วก็ยังสิเอ่อ ขันเงินเหลืออีกเนาะเราสิซื้อเอ่อไฟเก็บแสงมาให้เราใส่เนาะ ไฟเก็บแสง หรือแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งว่าแม่ตู้มื้อนี้เราก็บ่ได้มามานั่งเบิ่งเพราะว่าเราไข้ ไข้แห้งเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเริ่ม อ่ามื้ออื่นแม่นเราเริ่มอีกเริ่มใหม่อีกพี่น้อง แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะเราจะอ่า เพราะว่าสร้างแล้วแล้วเนาะเราก็สิเพิ่นก็สิได้เบิกเงินนะเราก็สิได้จ่ายเงินให้สร้างเนาะ สำหรับงานแต่ต้นมาก็คือ เพิ่นเบิกไปแล้วเนี่ยแล้วก็ยังจำนวนหนึ่งเนาะเราสิจ่ายให้เพิ่นในมื้อนี้แหละ เดี๋ยวสมบูรณ์ มีแต่รอบสองบัดนี้พี่น้องนี่ก็คือ ปูนที่เหลือเนาะ แล้วก็สังกะสีก็ยังเหลืออยู่ เหลืออยู่แผ่นหนึ่งแล้วก็ปูนสอบหนึ่งกับ กับครึ่ง แล้วก็ อ่าแห่ทรายก็เหลือประมาณนี้แต่ว่าเราสิเอาทรายเข้ามาเติมเนาะมื้ออื่น เดี๋ยวกลับไปเราสิไปสั่งทรายไว้เนาะ ก็ดีใจนำแม่ตู้เนาะพี่น้องซึ่งว่าในการโบกนี่ก็สิใช้เวลาจักมื้อก็ยังบ่ทันรู้เนาะ ก็สิช้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าในงานในเฮือนนี้เนาะมันแล้วสมบูรณ์นะเราก็สิจ่ายเงินค่าสร้างเนาะสำหรับการเฮ็ดเฮือนตัวนี้บัดนี้เหลือแต่งวดใหม่ก็คือตัวเราสิโบกเนาะ แต่เราสิจ่ายนำหลังแต่ว่างวดนี้เราต้องจ่ายเขาเจ้าไป อ่าที่งวดยังเหลือเนาะแม่นทั้งหมดนี่แม่นสามล้านห้าแสนกีบหรือประมาณสามร้อยห้าสิบเหรียญเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเราสิไปรับเงินแต่ว่ามันมันอาจสิสิบ่ทันเราก็เลยสิจ่ายเลาก่อนแต่สามร้อยเหรียญเนาะ แล้วค้างเราไว้อีกห้าแสนเพราะว่าเราสิซื้ออุปกรณ์เข้ามาก่อน เงินไปรับมื้ออื่นมันก็ย้านมันค่ำหั้นนะเนาะเราต้องซื้ออุปกรณ์เข้ามาก่อน เอาเอาอันนั้นก่อนเอาเอาสามล้านก่อนข่อยเพราะว่ามื้ออื่นหั่นข่อยสิไปรับเงิน
อืม
อย่ามันแต่ว่าข่อยสิซื้ออุปกรณ์มาแหน่อย่ามันบ่ทันนั่นน่ะอยากมาแต่เช้าแหน่ยังค้างเจ้าอีกห้าแสนนี่ก็คือเงินงวดที่เฮ็ดเรือนเนาะเอานับเบิ่งลุกมานั่งดีๆนับทำอิฐเฮาว่าสิจ่ายเบิดเนาะยังอีกห้าแสนแต่ว่าเฮาสิเอาเงินห้าแสนนี่ไปซื้อแร่กับทรายกับปูนก่อนอย่ามันบ่พอเนาะเพราะว่าเงินมันก็เบิดแหละงวดที่แล้วที่ได้มีเงินค่าสร้างเราต้องค้างสร้างมาอีกห้าแสนนี่เดี๋ยวไปรับเงินมามื้ออื่นเราจั่งสิถอกสร้างให้มันเบิดเหลือไว้แต่งวดงวดต่อไปเนาะบัดนี้ค่าโบกแม่นล้านสองแสนครบบ่
อืม
ครบ
เรียบร้อยครบเนาะถือว่าแล้วก็มีส่ำนั้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้มีแต่ว่าเป็นมื้ออื่นบัดนี้มื้ออื่นเราทำการเริ่มใหม่ก็คือโบกเนาะสิไปสั่งอุปกรณ์เข้ามาเนาะมื้ออื่นเนาะฝากทุกท่านไว้เพียงส่ำนี้เนาะพ้อกันอีกเป็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้เด้อขอขอบใจทุกท่านที่รับชมสบายดี
ครบเรียบร้อย